สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม ท่าน สส.
โอ้ย
ท่าน สส.
เบิดหน่อยที่แม่อยู่หั่น เขาบ่ทันได้ขายอยู่ยังนี่
แต่งตัว
ผมจะไหน ตักตีนงัวน้อย พอหยุดวันนี้ครับผม
ปานว่าเห็นนะ อุตส่าห์ลีแล้วเนี่ย
บ่เห็นอีหลีแหละที่แรก ตักตีนงัว เล็บงัวน้อย ลูกสาวอยาก
ใส่ แม่นอีหลีติ
ผมไปเฝ้าเอาจนว่าผู้แห้ง
ไปได้เอา
นี่แหละตัวหนึ่งเนี่ยซ้ำนี่แหละ นั่น
แม่นอีหลีอะ
เล็บงัวน้อย เอาเกียร์มาพร้อม นี่
โอ้ ว่ามันปิดผ้าอบ กินได้ตัว
คือหอยจีบๆ เลยบ่
เล็บงัวน้อย
เล็บ
แม่น มันตกออกจากท้อง เขาต้องฟ้าวแกะเด้ คันตกออกมา คันปล่อยไว้บาง 20 นาทีนี่บ่ได้กินเด้
มันแข็ง
มันแข็งเด้ แกะเล็บ แกะนักนิน ตกออกมาปุ๊บ เขาต้องฟ้าวแกะ โอ้ นี่พ่อใหญ่คำผานจะมาฝากลูกสาว
จากอยู่บ้านเขาเอิ้นตักตีนนะ
แม่น
แม่นๆ บ้านผมเอิ้นตักตีน
บ่ บ้านตัวที่ไสกันล่ะ
อยู่อำเภอยะติ
ภาคเดียวกันนะ
เสียงผู้ใดแวดแวด ไปเบิ่งทางนี้กันนะ พ่อใหญ่คำผานครับ เราได้เอานักนินงัวมาฝาก ว่ามันเราถือผ้าอบอีหยัง
เที่ยวอยู่ พ่ออยู่เชียงใหม่เพิ่นมาไปลงมาขึ้นเพิ่นเก็บ
ห่วย มันก็ขึ้นบ่เกิ่งเด้อ ต้องเล็ง ต้องเล็งขึ้น ต้องเล็งขึ้น
ลูกไปหลงคนเลย
แต่งตัวว่ามัน
ให้แม่ให้พอ
แต่งตัวว่ามัน สส. สวัสดี
เออ ฮะ
เข้ามาเห็นพี่น้อง
บ่ได้เด้ บ่ได้เด้พ่อ
เป็นไง
เฮามาเวทีอันทรงเกียรติเนาะ เฮาก็ต้องแต่งตัวให้สมเกียรตินะ
มาบอกคือเป็นตาข่อยอยากอายแท้
บ่ทันได้จ่ายเขาเบิดอยู่นี่
แค่ค่าซื้อบ่ว่า
เออ ซื้อมาอัน ว่าอันเกี่ยวเขาแล้วจังสิจ่ายเขาครบ
ร้านใดให้ไปนำได้บ้าง
ฮะ
ร้านใดไปนำได้บ้าง
สมยศต้องสูตร โอ้ย งานฟรีเนาะ
งานฟรี
มาเบิ่งก่อนหน้านี่ มาเบิ่งแล้ว
เออ
ขี่รถเบิกก้อนนี่ขี่มาเบิ่งแล้ว
เป็นหยังครับ
สถานที่ มาเบิ่งสถานที่ พอดีมาซื้อของอยู่นี่ ที่หยังก่อนเหรอ ร้านเอสทีเฟอร์นิเจอร์บ่ ชื่อนี่ มองแสดง
ที่แรก ที่แรกเพิ่นว่าสิลงพุ่นครับ ลงข้างวัด บัดมาเบิ่งเวทีแล้วมาเบิ่งแปลนเวทีแล้วมันบ่
อันนี้เกียรติไม่เป็นบ่พอหยุด
บ่มันเกลียดเลยครับถมเลย
ผมไม่
แกเอา10ล้อจากอบจได้เลยมาแกถมมองกันก็
นี่มองเป็นนี่ซ้ำกันหน้านี่แมันบ่ซ้ำสานี่บ่
แม่นครับ
เอาอย่างนี้เอาดินมาถม
แม่นอันนี้มันเป็นบวกเลยเด้เนี่ยเป็นหนองเป็นหนองน้ำเป็นนั่นเลยแมคโครยังจอดเต็มอยู่เลยครับยังไถอันนี้ผมมาหอดแต่เช้าพุ่นเด้แต่ว่ามันตั้งบ่ได้
อันนี้เขาปรับไม่เบิดเลยบ่พอหยุด
ถมครับถมเลย
ถมไม่เบิด
แม่น
ถมละเกียรติ
ถมแล้วก็ถิ่ม
เสียศูนย์
นี่ลงมา
เสียสุดเลย รอแล้วเขาก็ผ่านแล้ว
จะเป็นเว้าถือคิงกันนะแต่ละมื้อเนาะทีมงาน
อันนี้เขาเอิ้นไปยุดก่อนจะไปใส่กับไปบ่ได้ เอาคือเฮ็ดหยังกันเนี่ยนี่
เดี๋ยวยางเลาะเบื้องหลังหันพี่น้องเอาลูกสาวมาไปเลาะเลาะเลาะดู สวัสดีครับสวัสดีครับต้องไงบ่
ผมรอแต่แม่นครับ
เอ้าธรรมดาตัว อันนี้เก็บไปเฮียนเครื่องหนึงนี่คือเด้
เดี๋ยวมันเงียบเครื่องนึงบ่
แม่นเก็บไปเฮียนเครื่องหนึงแม่นบ่เอามาหมดเด้
พอเราเบิดยันยังไม่ได้กระบันมาบ่
แม่น
ความรอนี่
เออเอารถบอสบ่เข้ามานี่เอาสังกะสีออดเอาสังกะสีอะไรมานี่
ว่าพ่อโจว่าพ่อโจสาวไปบุญพ่อโจอยู่ไปงานไปธุระต่อ
เดี๋ยวบ่เข้ามาเออว่าซั่นเอาสังกะสีอะไรมานี่เราทางนั้นไล่น้ำเลยเด้อไล่ขางรถครับไล่ขางรถปิดไปหอดท้ายรถเฮาน่ะตัวนั้นเออปิดออกหารถไอเอสปิดออกหารถไอคันนั้นไปเฮ็ดให้มันแล้วเลย ได้ครับแต่ว่าปิดสังกะสีมานี่ปิดสังกะสีมานี่ฮะบ่มีคุยกันแล้วบ่มีที่แรกเพิ่นว่าของหมอลำมีแล้วว่าบ่แม่นหมอลำมีซ้ำนี่สนุกมีซ้ำนี่เขาก็อัดลงไปอัดข้ามพูดเลยได้ไงนะโอ้อันให้มันข้ามมันคนเลาะหันบ่ได้เด้ออยู่ตอนนั้นบ่ได้แล้วว่าก็เปิดทางเข้าทางพุ่นเอาต่อมาด้วยต่อไกลมานี่เลยเด้อต่อไกลเขามานี่แม่นถ้านั่นก็ไล่ทางรถให้มันแล้วโอ้คุยกับผู้ใหญ่บ้านมาเดี๋ยวนี้ล่ะแล้วนึกวันของหมอลำโอ้ยหมอลำบ่มีออมให้แล้วสนุกไปไล่ให้มันแล้วเฮาได้พักผ่อนอาบน้ำตัวห้องเจ้าว่าห้องแผนกเจ้าแล้วเหมือนกันวะเดี๋ยวสังกะสีเออเอาไปลงทางผลแล้วก่อนเลย
เดี๋ยวไปอยู่ ลงไปเพื่อแพทย์
เออนั่นละไล่แนวเลี้ยวไล่ออกไปเบียดออกไปหารถไอเอ็ดเลยเบียดแล้วก็ปิดท้ายก็ไปหารถโสมมัน ที่แรกนึกว่าเพิ่นจ้างสังกะสีมาเลยคุยกันมันเอาแล้วก็เอาคือว่าของหมอลำมันบ่แม่นซั่นดอก
ไปแล้ว ไง
ก็ปิดมานี่เลย
ปิดบ้องเฮาเลย
เริ่มหนาวลมเย็นแล้ว หลอดมาทั้งทีแล้วพี่น้อง ปิดใช่เปิดทางโน้นเลย เออ งาน มันบ่มีทางนี้บ่มีร้านค้าเด้มันบ่ออกมาแบบนี้
บ่มีร้านค้าล่ะมันเที่ยวหมดคืนมันย่างรอหมดคืนแม่ไปอยู่ เที่ยวแต่เปิดประตูอยู่
โอ้ยแม่ข่อยแม่ ปาดเธอ สิมาเบิ่งหมอลำเตรียมตัวเตรียมใจมาสิมาแจ้งบ่เนี่ยเอา
ไป เบิ่งหลุมเนี่ยล่ะแม่ใหญ่ เพิ่นว่า
เรียมตา
แจ้ง
ช่วย
<laughs> เออบ่เหลี่ยมจังได๋เขาก็ใส่แฟลชแต่บ่มีแฟลชก็มืดตัว
สายกินนะเพิ่นเป็นสายเบิ่ง
ไปแล้วบัดที่นี่ หาหม่องอยู่หม่องเซาแล้วบัดนี้ เบิ่งเพลงโซ่ได้พอ3เพลงบ่น้อยแม่ข่อยเนาะ โอ้แต่ว่ารุ่นนี้เหนียวแน่นเด้เนี่ยกันอยู่นี่ แกงโคโลพุ่นแล้ว โอ้ถือหมอยานำก้นเลยว่าผู้ลางคนไหม
ขาดบ่ได้ขาด
<laughs> ระวังเป็นลมนะแม่เด้อ ถือหมอยานำก้นเลย เป็นยังไง ชู้ๆค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
<laughs> เรียบร้อยแล้ว
แต่มันก็เร่งหน่อยหนึ่งมันก็เมื่อยหน่อยหนึ่งมื้อนี้เพราะว่ามันสถานที่บ่ทันได้ปรับเพิ่นมาปรับหว่าง4 โมง
เหลือแต่อ้อมสังกะสี สถานที่บ่มีหยังเพิ่นก็บ่ได้ว่าแต่ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ทันอาบน้ำมื้อหนึ่งย่างพ้อกันอยู่นั่น
อืม
แล้วก็เขียวหมดมือคือกัน
เพราะว่าเพิ่นอั่นบ่มาปรับตั้งแต่เราทันได้เล่นเนาะเพิ่นมาปรับมื้อเล่นเลยนะ
แม่นบ่ที่แรกเพิ่นว่าสิตั้งพุ่น
ตั้งวัดเพิ่นมาให้เฮ็ด
ว่าสิตั้งบ่มันพื้นที่น้อย พื้นที่น้อยเพิ่นเลยมาถมใหม่ อยู่พี่อ่ะได้ที่แล้วล่ะพู้นพี่น้องกำลังมา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง